พระธรรมโสภณ หลวงพ่อโกศลสุจินตโก เจ้าวาดวัดสุทธจินดาวรวิหาร ในโอกาสนี้ ที่เคารพอย่างสูง กระผมนายพิชัยบุญตรีกุล ผู้ดูแลสถาบันพลังจิตานุภาพ สาขาที่ ยี่สิบเก้า วัดสุทธจินดาวรวิหาร จังหวัดนครราชสีมา
คุณจิตตาอุณาพงศ์นะคะ พี่ติ๋มนะคะเป็นประธานรุ่นนะคะแล้วก็จะเป็นผู้ดูแล นะคะนำทีมพี่เลี้ยงทั้งหลายนะคะดูแลนักศึกษารุ่นที่สามสิบเอ็ดพี่ติ๋มจะดูแลทุกอย่างนะคะคืออนุญาตเรียกพี่ติ๋มนะคะแล้วก็จะ
ของมูลนิธิแห่งหลวงพ่อวิริยังสุจินทโล เพื่อการเผยแผ่หลักการทำสมาธิให้กับบุคคลทั่วไป ได้มามีโอกาสทำการเผยแผ่หลักการทำสมาธิ โดยการนำหลักสูตรครูสมาธิเข้ามาครั้งแรกในจังหวัดนครราชสีมา ด้วยความเมตตาของพระเดชพระคุณท่าน ได้ให้ใช้วัดสุทธจินดาแห่งนี้เป็น
เราจะได้มาค้นหาตัวเองว่าเราต้องการอะไร ถ้าเรียนสมาธิท่านก็จะรู้ว่าท่านต้องการอะไร ดังที่บอกไปแล้วว่าอริยทรัพย์คือทรัพย์อันประเสริฐ การได้เป็นพระราชาผู้ยิ่งใหญ่ในโลก การเป็นประธานาธิบดีผู้ยิ่งใหญ่ การได้เป็นนายกรัฐมนตรี หรือว่าการได้เป็นผู้มีเกียรติศักดิ์ศักดิ์สูงส่ง ก็ล้วนแล้วแต่ เป็นสมบัติที่ ผลัดกันชมผลัดกันได้ สมบัติเหล่านั้นก็จะสลายไปตามกาลเวลาเมื่ออายุขัยของเราสิ้นไป แต่อริยทรัพย์ที่ท่านทั้งหลายกำลังจะสร้างเนี่ย มันจะส่งเสริมให้ท่านทั้งหลาย ได้มนุษย์สมบัติ ถ้าได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เราก็จะได้ มีร่างกายหน้าตาผู้ชายก็หล่อเหลาผู้หญิงก็สวย เรียกว่าได้มนุษย์สมบัติเกิดมาดี นอกจากนี้ก็จะได้สวรรค์สมบัติ มีความอยู่ดีสุขสบายไม่ต้องอัตคัดขัดสน แล้วก็ได้นิพพานสมบัติคือเกิดสติปัญญาเกิดดวงตาเห็นธรรมนำชีวิตของตัวเองนี้ให้พ้นทุกข์ นี่คืออานิสงส์ที่จะเกิดขึ้น กับผู้ที่ศึกษาสมาธิ เพราะฉะนั้นสมาธิเนี่ย เมื่อเรียนแล้วจะเป็นสมบัติเฉพาะบุคคล ไม่มีใครแย่งจากเราไปได้การได้ยศได้ตำแหน่งซื้อเอาก็ได้ บ้านใหญ่โตมีเงินก็ซื้อเอาได้ แต่ จะมาซื้อสวรรค์ซื้อนิพพานไม่ได้ มีเงินหมื่นล้านแสนล้านหรือว่ากองเท่าประเทศไทยก็ซื้อไม่ได้ แต่ท่านจะทำสมาธินี่ซื้อได้ไม่ใช่ซื้อคือท่านต้องปฏิบัติเอง เมื่อปฏิบัติเองสมบัตินั้นก็เป็นของตัวของท่านเอง โจรก็ปล้นไม่ได้ ใครมีศักดานุภาพที่ใจก็ปล้นไม่ได้ เพราะเป็นสมบัติเฉพาะบุคคลเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าจึงตรัสว่าให้ปฏิบัติตัวเอง